สำบายดีพี่น้องมาจ้าถึงเวลาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้นำเสนอผัด หมูสับถั่วฝักยาวแล้วก็วุ้นเส้นนะคะวันนี้นำเสนอนะคะ หมูสับ มีหมูสับนะคะหมูสับ วุ้นเส้นแช่น้ำไว้แล้วนะคะวุ้นเส้น กระเทียมสับแล้วก็พริกขี้หนูซอย2 เม็ด ถั่วฝักยาวหั่นไว้แล้วนะคะแล้วก็มีพริกขี้ฟ้านะคะ แล้วก็มีใบโหระพาเราจะใส่โหระพานะคะเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า โอเคเปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไป พอประมาณ ตามด้วยกระเทียมสับแล้วก็พริกขี้หนูซอย ใส่เผ็ดน้อยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคนที่บ้านกินไม่ได้ ผัดเลยจ้า ใส่หมูสับไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดหมูสับก่อนนะคะ ใส่พริกไทย นะคะ ใส่ซอสหอยลงไป ประมาณ1ช้อนโอเคนะคะ ตามด้วยน้ำตาลสักช้อนครึ่ง ช้อนชานะคะ ใส่น้ำมันงานิดนึง ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้า ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกลงไปนะคะ ผัดเลยจ้า ผัดถั่วให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ผัดถั่วให้สุกก่อน จากนั้นเราใส่วุ้นเส้นลงไปจ้ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปผัดเลย ตามด้วยโหระพา ใส่โหระพาลงไป ผัดเลยผัดเลย พรมน้ำไปนิดนึง พรมน้ำไปนิดนึงนะคะ พรมน้ำไปนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆนะคะผัดง่ายๆ โอเค กับข้าวง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้กับข้าวง่ายๆจะนำเสนอหมูสับผัด ถั่วฝักยาวแล้วก็วุ้นเส้นใบโหระพาจะวันนี้นำเสนอนะคะ กับข้าวง่ายๆนะคะ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ รสชาติที่จริงแล้ว เผอิญว่ามีวุ้นเส้นอยู่ห่อหนึ่งก็เลยใส่วุ้นเส้นไปด้วยจ้ะถ้าใครไม่ชอบวุ้นเส้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่แล้วก็อร่อยจ้ะเคยผัดแล้วมันก็อร่อยดีนะคะ ลองทำสูตรนี้ดูจ้า อร่อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้ากับข้าวง่ายๆวันนี้นำเสนอนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่จ้าขอบคุณมากๆค่ะ